มีใครที่ใช้มือถือ Android แล้วอยากจะเล่นเกม Minecraft ที่มีภาพสวยๆ แบบนี้บ้างไหมครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Discord ของ YSS Group นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเขานะครับได้อัปเดตนะครับเกี่ยวกับ MB Loader นะครับที่ช่วยทำให้ Minecraft ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเป็น Minecraft ที่สามารถใช้ Shader ได้นั่นเองนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเข้าร่วมกลุ่ม test ของแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับ ก็คือต้องไปเข้าร่วมกลุ่มก่อนนะ ก็ตั้งชื่อตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับก็กดเข้าลิงก์ที่2นะครับ ก็จะเป็นลิงก์สำหรับเข้า Play Store นะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวแอปนี้ได้นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องเข้าร่วมกลุ่มก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะ และก็ต้องใช้อีเมลที่เราเข้าร่วมกลุ่มด้วยนะครับ ถึงจะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ก็ตัวแอปนี้นะครับก็ยังเป็นแอปที่ยังอยู่ในระบบ test นะครับ ก็ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ก็อาจจะรอไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่ต้องใช้เลยจะดีกว่านะครับ โอเคครับ พอเราติดตั้งตัวแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดตัวของ Shader กันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปเว็บเดิมโหลดในเว็บนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนตัวของคนทำ Add-on มากกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ดาวน์โหลดตัวของ Newbie Complementary นะครับ ในหัวข้อ Android นะ Reimagine ด้วยนะครับ จากนั้นก็มาถึงหน้าเว็บเดิมนะครับ ก็กดเหมือนเดิมนะ ดูโฆษณาแล้วก็ปิดแท็บไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะ จากนั้นนะฮะหลังจากที่ unlock content เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าตัวนี้นะครับจะต้องใช้ Minecraft แท้เท่านั้นนะครับ เป็น Minecraft อื่นๆนะครับ ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะไม่มีสอนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Minecraft เถื่อนนะ ก็จะใช้แค่ Minecraft แท้เท่านั้นนะครับ โอเคครับ ถ้าใครที่ได้ไฟล์มาเป็น .zip แบบนี้นะครับ ก็ลบ .zip ออกนะครับ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้ามาที่แอปครับ แล้วก็กดที่ Load with Darko นะครับ ตัวนี้จะเสถียรสุดแล้วมั้งเท่าที่ผมกดมานะครับ เหมือนอันข้างบนจะใช้ไม่ได้นะครับ จากนั้นนะครับเขาจะเข้ามาในตัวเกมอัตโนมัตินะครับ ก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะครับมันหายไปนะ ก็เหมือนกับเป็นตัว Minecraft เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นตัวแยกออกมานะครับ ถ้าใครที่เคยเล่น Minecraft ด้วย CurseForge นะครับ ก็จะเข้าใจ feel นี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เข้ามาที่ RS File Explorer นะครับ ไปที่ไฟล์ Shader ของเรานะ แล้วก็กดค้างที่ไฟล์นะครับ ไปที่เพิ่มเติมนะครับ Open As หรือว่าเปิดด้วยนะครับ จากนั้นก็ไปที่อื่นๆนะครับ แล้วก็เลือกตัวของ MB Loader นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นเสมอหรือว่าเพียงครั้งนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะ import shader เข้ามาในเกมแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากลับไปที่หน้าหลักอีกทีนึง แล้วก็กลับไปที่ setting ครับ จากนั้นก็ไปที่ global resources แล้วก็มา active ตัวของ shader ให้เรียบร้อยฮะ แนะนำนะครับให้รีเกมสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโลกให้ดูนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่ไปในครั้งแรกนะครับ เขาจะไม่ติดนะครับ เท่าที่ผมเคยลองมานะครับ นี่นะครับ พอสร้างโลกเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะยังไม่ติดนะครับในตัวของ Shader นะ ก็ให้เราออกเกมนะครับ แล้วก็ปัดแท็บทิ้งนะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ MB Loader ใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดกับ Daco นะครับ ก็จะเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่โลกที่เราสร้างเมื่อกี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับก็ตัวของ Shader ก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลง Shader ในมือถือ Android นั่นเองนะครับ ก็ตัวของ MB Loader นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android นะครับ แล้วก็อยากลง Shader นะ แล้วก็ต้องใช้ Minecraft แท้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Minecraft ก็ 79 บาทนะครับ เก็บตังค์กินขนมไม่นานหรอกครับ ก็ซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับ Shader ที่ลงได้นะครับ ก็จะเป็น Shader ที่ Support Render Dragon นั่นเองนะครับ แต่จะไม่เหมือนพวกของที่ใช้ Deferred นะครับ อันนั้นจะไม่เหมือนกันนะ จะเป็น Shader พวกตระกูล Newbie นะครับ หรือว่าของ YSS นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ไม่มั่นใจนะครับว่าตัวแอปนี้นะครับจะปลอดภัยไหม อาจจะรอไปก่อนก็ได้นะครับ รอเขาเปิดใน Play Store แบบเป็นทางการนะครับ ก็ส่วนใครที่ไม่แคร์นะครับ อยากเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่ม test ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ในลิงก์ Play Store นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ MB Loader นะ ก็ถ้าใครมีปัญหานะครับ ก็ลองคอมเมนต์ปรึกษากันใต้คลิปได้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ